สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะ ในครั้งนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสาม โดยเริ่มมาเนี่ยก็มีเนื้อเรื่องซึ่งน่าจะต่อจากอาทิตย์ก่อนๆนะ เกี่ยวกับที่ว่ามีคนลอบเข้ามาในพระราชวัง เพื่อจะค้นหาที่อยู่ของลิน แต่ว่าดันโดนกีพลังเนี่ยเห็นซะก่อน แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้นะ ก็ด้นสดไปว่าฉันกำลังฝึกซ้อมการแสดงในหมู่ทหารเนี่ยจะมีการแสดงงิ้ว และฉันก็ได้รับบทเป็นมิโฮะคนทรยศนั่นเอง ซึ่งครั้งที่แล้วผมดูก็มีอะไรเกี่ยวกับมิโฮะซะอีกนะ สรุปแล้วก็คือไม่เกี่ยวเลยนะ เป็นการเอ่ยถึงเฉยๆ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นชื่อแบบเป็นอะไรเอ่ยนะ เราก็เลยว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร ซึ่งมันก็ได้มาเฉลยในอาทิตย์นี้เองนะ ก็คือตัวละครใหม่ไดอานั่นเอง เอาละเรามาดูกันต่อนะว่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรต่อ เอาละครับ โดยสรุปในเรื่องเมื่อกี้ ก็คือหลังจากที่กีพลังได้เจอไดอาแล้วเนี่ยไดอาก็ทำการหลอกล่อนะ โดยที่ก็ทำให้กีพลังเนี่ยโดนตุยหลังนะครับ จากตัวทหารซึ่งความจริงแล้วเป็นร่างแยกของไดอานั่นเอง หลังจากที่กีพลังสลบไปตัวไดอาเนี่ยก็ได้ทำการปลอมตัวเองเป็นกีพลังทำให้สามารถเคลื่อนไหวในปราสาทได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะ ด้วยศักดิ์ฐานะของกีพลังแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อไปว่าไดอาจะทำอะไรกันแน่นะครับ หลังจากเจอลินนะ ซึ่งผมเดาว่าก็น่าจะเป็นงานลอบสังหารละมั้ง เดี๋ยวเราต้องรอดูเนื้อเรื่องกันต่อไปนะ เอาละโดยอัปเดตนี้เนี่ยเรื่องแรกที่จะขอพูดถึงก็แน่นอนนะ มีตัวละครใหม่เข้ามาในเกมนั่นก็คือไดอานั่นเอง โดยที่ตัวไดอาเนี่ยเป็นตัวละครกลุ่ม High Reaper เธอเข้ากลุ่มโดยการชักชวนของหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็เป็นตัวละครที่เอาตามความจริงแล้วก็คือตอนที่ประกาศตัว skill ออกมาเนี่ยมีการเรียกได้ว่าต้อง ซี เอฟ Talk อีกรอบนึงเลยทีเดียว เพราะว่า skill เธอมีความเข้าใจยากเยอะนะเรามาดูตัว skill ตัว final สุดท้ายของเธอกันนะ หลังจากเข้าเกมมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ไดอาเป็นตัวละครสายสนับสนุนที่โจมตีเวทนะ passive เพิ่มอัตราการต้านสถานะให้ตัวเองและตัวละครแถวหลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็น skill ที่ดี เพราะว่าตัวละครแถวหน้าติดสถานะไปเนี่ย มันก็กันไม่ให้ตัวละครแถวหน้าออก skill นะ ตนเองได้รับ buff เกราะอมตะนาน สาม turn ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าใน meta ปัจจุบันการเร่ง turn เนี่ยมันฝากไปที่สัตว์เลี้ยงกับมิส skill ซะเยอะนะ การเร่ง turn ตามปกติมันไม่ค่อยมีแล้ว การที่มีเกราะอมตะนาน สาม turn ก็ทำให้เธออยู่นานใช้ได้อยู่เหมือนกัน เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งและฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น passive การเอาตัวรอดอีกอย่างหนึ่ง ความสามารถก็เหมือนกับแหวนเหลือเลือดหนึ่งแบบ Awake แล้ว และตัวเธอมีโอกาสโจมตีแบบ Special Basic Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ธรรมดานะ เอส บี เอ ของเธอโจมตีหนึ่งเป้าหมายด้วยพลังโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้ เอฟเฟกต์ที่สอง ลด เอช พี เป้าหมายโดยตรงขณะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดว่าเป็น เอส บี เอ ที่ธรรมดานะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ของรัก Option Top Passive มอบ buff ป้องกันการตอบโต้ให้ตัวละครสายสมดุล อันนี้จัดว่าเป็นของลับ Option Top ที่ โอ พี ใช้ได้ชิ้นหนึ่งนะ เอาล่ะผมจะขออธิบายของลับ Option Top นี้แบบละเอียดหน่อยนะ ของรัก Option Top อันนี้ความสามารถถ้าอธิบายแบบง่ายก็คือ เวลาตัวละครสายสมดุลในทีมคุณออกโจมตีไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติหรือออก skill ก็ตามแต่ ตัวละครตัวนั้นจะไม่โดนตอบโต้กลับมา คือตัวเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทีมสายสมดุลมากๆนั่นเองจากของรัก Option Top นะ status เมื่อบวก สิบ ตอน Mid Awake จะเพิ่มอัตราบล็อก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage รวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม เอช พี อีก สองพัน ก็ทำให้เธอเนี่ยถึกขึ้นนั่นเอง ต่อมาเรามาดู skill นะ skill หนึ่ง cooldown เก้าสิบ วินาที โจมตี สาม เป้าหมายด้วยพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ที่สอง ลบ buff ศัตรูทั้งหมด skill นี้เนี่ยผมหวังว่ามันจะเป็น mechanic เดียวกับของชานเชลเลอร์นะ เพราะถ้าเกิดเป็น mechanic แบบเน้นโจมตีก่อน แล้วการลบ buff เนี่ยเป็นส่วนเสริมประมาณว่าฝ่ายตรงข้ามไม่จำเป็นต้องมี buff ก็ออก skill นี้ได้เนี่ย ก็จะกลายเป็น skill ที่ถ้าเกิดออกก็จะกุมขมับนะ skill ที่สอง cooldown หนึ่งร้อยสิบ วินาที โจมตี ห้า เป้าหมายด้วยพลังโจมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สอง ครั้ง ฟื้นฟู เอช พี ให้ทีมด้วยพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดตอนเลเวล ห้าสิบ เร่ง สอง turn skill เร่ง turn ใน meta นี้จัดว่าเป็น skill ที่ดีนะ ถ้าออก skill ก็พอจะยิ้มฝืนๆผ่านไปได้นะ ไม่ค่อยน่าเกลียดมากนะ ถ้าเกิดต้องออกจริงๆอะนะ skill Awake ใช้เกรดสิบช่อง ก็ปกติ เสกร่างเสมือนตนเองลงในสล็อตที่ทีมว่างอยู่ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าต่อให้เกรด Awake เต็มเธอก็น่าจะไม่กดใช้ถ้าเกิดตัวละครสล็อตในทีมมันไม่ว่างอะนะ ร่างเสมือนจะไม่สามารถใช้ skill ได้ แต่จะได้รับ buff Pink Persona Pink Persona คือถ้าตนเองตายจาก skill ที่เป็น chain combo skill นั้นจะไม่สามารถออกซ้ำได้ สะท้อน damage ที่ตนได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตนเองตายจะลบ debuff ให้ทีม จัดว่าเป็นร่างแยกที่ตายง่ายนะครับ ความสามารถของร่างแยกนี้เนี่ย ถ้ามันออกจังหวะถูก มันก็น่าจะการ chain combo ได้หนึ่งจังหวะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพลิกจังหวะได้ แต่ถ้าเกิดมันดันเสกร่างแยกออกมา แล้วมันโดน skill ธรรมดาฆ่าตายไปก่อน ก็จัดว่าเป็นอะไรที่ยากใช้ได้อยู่เหมือนกัน เป็นตัวละครที่ใช้ยากนะครับ ในความเห็นผมนะตัวละครนี้ เอาล่ะก่อนอื่นเราไปดูตัวแอนิเมชัน skill กันสักหน่อยนะ ก่อนที่จะมาวิจารณ์ต่อ
도와줘, 친구들. 우리 함께 보여주자.
จัดว่าธรรมดานะครับ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ พวกแอนิเมชันตี
너희 차례야.
อันนี้ skill หนึ่งนะ
빠져버려. 이제 시작이라고요. 두 배로 즐겁게.
อันนี้ skill สอง และนี่ skill Awake
샤라랑. 짜잔. 사랑과 행복을 당신에게.
skill Awake ก็สวยดีนะ แต่ skill หนึ่ง skill สองไม่ค่อยอลังการ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเน้นไปที่การแสดงว่าเธอคือสไลด์ที่สามารถแบ่งร่างแยกได้ประมาณนั้นนะ เอาละครับ โดยสรุปตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เหมาะจะใช้กับทีมถึก โทษทีครับ เอาละครับโดยสรุปตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เหมาะใช้กับทีมสายสมดุลเท่านั้นนะทีมอื่นเอาไปใช้เนี่ยน่าจะแสดงประสิทธิภาพของเธอได้ไม่ดีนะเพราะของที่ดีที่สุดในตัวเธอก็คือของรัก option top ที่กันการตอบโต้ให้ทีมสายสมดุลแบบ Infinity Turn นั่นเอง ส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันเป็น ต้องพึ่งอาศัยจังหวะค่อนข้างเยอะนั่นเองนะจัดว่าเป็นตัวละครเล่นยากก็สมกับเป็นตัวละครพื้นแดงดีนะแต่ปกติตัวละครพื้นแดงเนี่ยมักจะเป็นตัวละครทางเลือกนะแต่ดูจากการแล้วเนี่ยเธอเป็นตัวละครแนวเฉพาะทางมากกว่านะคือถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นทีมสายสมดุลเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่เธอลงไปนะ ส่วนเธอจะติด meta ไหมจะ popular หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราคงต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่ถ้าเกิดไม่ใช่ทีมสายสมดุลใน meta นี้ก็ คือทีมสายสถานะนั่นเองนะ คือทีมสายสถานะเนี่ยเป็นทีมที่มักจะใส่ตัวสายสมดุลในทีมเยอะก็อาจจะเรียกว่าทุกตัวเลยก็ได้นะส่วนทีมสายสมดุลในปัจจุบันเนี่ยหรือทีมพี่จูดเนี่ยยังไงก็น่าจะลองปั้นเธอมาใช้ดูนะถ้าเกิดใครมีทางเหลือแล้วก็หรือไม่จะรอดูพวกบนๆเนี่ยลองใช้ดูก่อนว่าเขาว่า work ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยดูก่อนก็ค่อยว่ากันก็ได้นะเอาล่ะแล้วมาดูภารกิจของปฏิทินเมนะ ภารกิจของปฏิทินเมด้วยความที่ไดอาเข้ามาก็จะมีภารกิจเปิดหาเธอได้ หนึ่งครั้งก็จะได้ไอตัวแพ็กสุ่ม แล้วก็ให้ awake เธอ mid awake เธอแล้วก็ตีบวกสิบ mid awake เธอนะก็จะได้ของรางวัลไปหมดเลยที่สำคัญสุดก็คือเสียเธอสองร้อยนะก็ควรจะ mid awake เธอแล้วบวกสิบซะในกรณีถ้าเกิดคุณทำได้นะ ต่อมาจะเป็นภารกิจเก็บทรัพยากรเล็กๆน้อยๆนะก็คือให้เปิดไอตัวกระดานปฏิทินนะ เลขตัวละครเก้าครั้งก็จะได้เอาไปตีบวกเครื่องประดับสามชิ้น แล้วก็ ผสมตัวละครสามสิบครั้งก็ได้ตัว potential ตัวหนึ่ง ย่อยของรักให้กลายเป็นตะเกียงสิบห้าชิ้นจะได้เงินไป สามแสน ลง dungeon ธาตุประจำวันสามครั้งได้แร่ตีบวกแบบ Mid Awake หนึ่งชิ้น แล้วก็ใช้จ่าย ruby สี่พัน ได้เครื่องประดับธรรมดาแบบ Awake เลือกได้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ทำครบทั้งหมดเนี่ยก็จะได้แหวนเกรัตแบบ Awake เลือกได้ หนึ่งวงนะ ก็อย่าลืมไปเก็บทรัพยากรกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ guild dungeon กับ guild war มันปิด season แล้วก็อย่าลืมไปรับของนะรวมถึงของรางวัลที่สำคัญที่สุดผมกดรับมาแล้วนะนั่นก็คือของรัก option top ของ Legend Leaf นั่นเองเดี๋ยวผมกดให้ดูซะหน่อยนะนี่ครับกดเลือกมาแล้วนะ รวมถึงชุดกิลของพระแม่โรซี่ตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครแต้มถึงก็เข้ามาแล้วอย่าลืมไปกดรับกันแล้วกันนะเดี๋ยวผมกดให้ดูชุดซะหน่อย
불쌍한 영혼을 위해 기도드리지요. 불쌍한
นี่ครับชุดของพระแม่โรซี่นะผมดูแล้วธีมเนี่ยอย่างกับหนูน้อยหมวกแดงนะแต่ดูจากอายุอานามแม่แล้วเนี่ยก็ไม่น่าเรียกว่าหนูน้อยซะแล้วนะจัดว่าเป็นชุดกิลอันหนึ่งที่สวยมากสำหรับผมนะ เอาละใส่ไว้เลยดีกว่า แล้วก็ตอนนี้ ซี เอ็ม คิดเขาแจกของนะ ก็จะเป็นกล่องเหมือนตอนพวก ซี เอ็ม ที โอ อะไรพวกนั้นแหละ มันจะรีทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมมากดรับกันอ่ะแล้วก็ด้วยความที่ตัวละครใหม่เข้าก็จะมี dungeon ของตัวไดอาเนี่ยเข้ามาให้เก็บเศษรวมถึงตัวเธอในด่านสุดท้ายด้วย ซึ่งในดันเนี่ยพลังป้องกันมันตกอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะในด่านสุดท้ายก็เรียกได้ว่าไม่หินเท่าไหร่ ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Guild War Ban นะ ในอาทิตย์หน้าหรือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ Guild War Ban ที่จะมีเนี่ยก็คือฝ้ายเทโอ รีเกนลีฟลาดกิจสกูแล้วก็คุณลุงซีซ่านะ ทีมที่เจ็บหนักที่สุดก็เป็นทีมถึกนั่นเอง แล้วก็ทีมสาย speed ที่เจ็บที่พายอีตัวลดเกราะสูงสุดในเกมเนี่ยโดนแบนไป เทโอ ก็เป็นทีมเฉพาะทางนะ แลดกิจอันนี้เฉยๆนะครับ แล้วแต่ว่ามีคนเล่นว่าเป็นแบบจากการเวทแบบเฉพาะไหม แล้วก็รีเจนลีฟอันนี้ก็เจ็บใช้ได้อยู่สำหรับทีมเวทนะ เพราะรีเจนลีฟเป็นตัวหลัก สกูเนี่ยด้วยความที่มันโดนแบนก็จะทำให้ทีมสถานะลดเล่นได้นะ ลุงซีซ่านี่แกหลักทีมถึกเลย เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยผมว่าทีมถึกอาจจะต้องเปลี่ยนมาเล่นทีมสาย speed สักอาทิตย์หนึ่งนะ เอาละครับ โดยสรุปอัปเดตของอาทิตย์นี้ก็คือไดอาเข้าเกมนะ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆ ไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มค่าไหมถ้าเกิดจะจ่ายตังค์ทำนะ เราดูระดับสูงกันก่อนละกัน ต่อมาก็จะเป็นการเก็บทรัพยากรเล็กๆน้อยๆนะครับ ไดอาเข้ามาก็อย่าลืมทำกิจกรรม แล้วก็ ซี เอ็ม คิดแจกของก็อย่าลืมกดรับ แล้วก็ด้วยความที่ Guild War กับ Guild Dungeon มันจบแล้ว อย่าลืมเก็บรับทรัพยากรของรัก Option Top Regen Leaf มาแล้ว แล้วก็ชุดพระแม่โรซี่สวยมากๆนะ เอาละครับสำหรับอัปเดตอาทิตย์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อาทิตย์ต่อๆไปเนี่ยก็คงจะเป็นตัวธรรมดามาขั้นนะเนาะ อาจจะต้องรอไปอีกสักสองอาทิตย์โดยประมาณนะ ตัวธรรมดาถึงจะเข้า ก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครธรรมดาที่จะเข้าในครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ